ได้ยัง
นี่คือโฉมหน้าของหญิงผู้เคราะห์ร้าย
ใช่ ไอโฟนหาย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ดูดิ ดูดิโดนกรีดอ่ะเห็นปะ แม่ง หายไปเลยอ่ะ ยังหมดไม่หมดเลยอ่ะ
ไอโฟนของฉัน
ไอโฟนอ่ะเอามากินมะ เนี่ย ไส้กรอกอ่ะ
อันนี้ไม่ได้โดนกรีดนี่
แดกไส้กรอก
อันนี้เป็นเพื่อนของผู้เคราะห์ร้ายนะฮะ
ถ่ายวิดีโอเหรอแอบเหรอไม่เห็นมีกล้องเลยมันโดนบัง
ได้ รู้สึกไงกับเพื่อนคนนี้บ้างครับ
ชิ้นกินลูกชิ้นให้ดูชอบเป็นลูกชิ้นเหรอ เล่น Songkarn อ่ะต้องระวังอาชญากร
ระวังน้ำเย็นนะฮะ
ลูกชิ้น
แล้วกินกันเพลินเลยนะฮะ นี่ก็เคี้ยวตุยตุยตุย
มันหายไปแล้วอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ เนี่ยมันเป็นเพราะเป็นจมาศ
เอ้ย นี่ก็ฉีดจังเลย
ถ้ามันไม่ใช่เป็นจมาศอ่ะ
เราผ่านพ้นมาแล้ว
มันยังไม่พ้นอ่ะเราก็เข้าสู่เป็นจมาศมา
แกกินลูกชิ้นไป
มันยังอยู่ในปากเลย เป็นจมาศยังอยู่ในปากเลย เอามานี่ นี่คือจอมหน้า อ้าว แล้วแกถ่ายยังไงของแก
อย่าเลื่อนมันเด้ <laughs> เราตัดคลิปไปก่อน